สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศก็กลับสบายดีอยู่ดีมีแฮงฮักแพงกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้พามาอัปเดตสวนแตงเด้อพี่น้องหลังจากปลูกไป ได้สองทิศมื้อนี้พี่น้องได้สองทิศมื้อนี้ก็ ใหญ่ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็สิได้เก็บหมากเลยเด้อพี่น้องสิได้เก็บหมากแล้วก็มาดูดน้ำใส่ นี่ น้ำยังบ่ทันหมดอยู่ บรรยากาศยามแลงค่ำๆเด้อพี่น้องพาพี่พี่น้อง มารอสวนแตงไปเลาะเบิ่งพี่น้องเลาะเบิ่งสวนแตง มันใหญ่ส่ำใดแล้วเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งทางเทิง บ่ทันได้อันฉีดยาเลยนี่พี่น้องเอ้ย มันบ่มีอันเพลี้ยบ่มีหยังแล้วก็เลยอันบ่ได้ฉีดยาฉีดหยังเลยพี่น้อง ก็รอให้มันนั้น ใหญ่กว่านี้ก่อน บางเทื่ออัน บ่มีอัน แนวมาเฮ็ดมันเฮาก็สิบ่ได้ฉีดเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้ามีแนวอันมากัดมาแหนมันเฮาก็จั่งสิได้ฉีด คือปลูกหมากแตงนี่ถ้าบ่มีแนวมากัดใบมัน หรือว่าบ่มีเพลี้ยเฮาก็บ่ได้ฉีดเด้อพี่น้อง เด้เริ่มใหญ่แล้ว อันนี้คืออันได้สองทิศมื้อนี้เด้อพี่น้อง ข้อยปลูก มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อวันพุธ สองทิศเต็มเลยตั้งแต่มื้ออัน ปลูกลงดินนะพี่น้องแต่มื้อปลูกลงดินปกติถ้ามันงามมันก็สิใหญ่กว่านี้อยู่เด้อพี่น้องหมากแตง อันนี้คือมันนั่นบ่งามปานใดนะพี่น้อง มันบ่งามปานใดเพราะว่าดินในนี้มันสิเป็นอันดินมีหินทั้งพื้นนะพี่น้อง ถ้ามีหินทั้งพื้นมันก็สิบ่อยากงามปานใดเด้อพี่น้องอันปลูกหมากแตง เพราะว่าข้อยขุดรากลงไปนี่ข้อยก็ ได้เห็นบ่ หินนี่พี่น้องหิน ข้อยขุดได้ตื้นๆนึงดอกพี่น้องเอ้ยมันคาหินมันก็ขุดบ่ลง พุ่น เริ่มใหญ่มาแล้วแหละพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิพาเลาะเบิ่งข้างใน ข้อยมาหดน้ำพี่น้องเอ้ยตอนค่ำ หูน้ำหยดข้อยอยู่ว่างนี่มันตัน มันตันแล้วข้อยเอาอัน เอาเข็มมัน เจาะในนี่เห็นบ่พี่น้อง น้อยๆนี่ เด่น ก็เอาน้ำมาแทงแล้วนี่ มันก็สิออกปิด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 เปียกหมด ปลูกหมากแตงใส่สายน้ำหยด แต่ว่า น้ำมันนั่น บ่เปียกปานใดพี่น้องเพราะว่าข้อยบ่ทันได้ดูดหลาย เราก็ดูดขึ้นสองเทื่อสองเทื่อก็ เป็นสี่พุ้ยนะพี่น้องเป็นสี่พุ้ย ปกติก็สิดูดอยู่สามเทื่อสี่เทื่อแหละพี่น้องเอ้ยเพื่อสิให้มันนั่นมันเปียกหลายนะ ทางลุ่มมันสิเปียกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมันชุ่ม ชุ่มลงลุ่ม เริ่มใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยบ่โดนได้บัดนี้ บ่โดนก็สิได้เก็บหมากแล้วเพราะว่า สามสิบห้าวันเฮาก็ เริ่มได้เก็บหมากนะพี่น้อง สามสิบห้าสูงสุดก็สามสิบเจ็ด สามสิบแปดบ่กลายหันดอกพี่น้องเอ้ย การปลูกหมากแตง ถึงว่ามันมันสิขี้หลายหรือว่ามันสิงามก็ อยู่ในนี่แหละพี่น้อง อยู่ในอัน สามสิบห้าวัน สูงสุดก็สามสิบเจ็ด สามสิบแปดเด้อพี่น้องเอ้ย ปลูกหมากแตง มันก็ใช้เวลา บ่ได้โดนดอกพี่น้อง แล้วก็ได้สี่ใบ สี่ใบคายก็เริ่มมัน ใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ทันอะไร มือบ่ทันโป่งบ่ทันได้จับอันนี้ ถ้ามือโป่งก็ มันสิจับอันนี้ขึ้นเลยพี่น้อง ถ้าอากาศมันล่มนั่นมันก็ยากแน่เด้อพี่น้องเพราะว่า มันบ่อยากจับอันนี้เราก็ต้องได้เอาอันเอาตอกมามัด อันนี้มันบ่ได้ล่มนี่ก็คือสิง่ายอยู่ดอกเพราะว่ามันสิขึ้นตรงเลยนะพี่น้อง ถ้ามันล่มมันก็ยากยากแน่นะพี่น้อง มันขึ้นบ่ตรงมันก็สิได้อาศัยว่า ได้เอาตอกมามัดใส่ บ่มีเพียเด้พี่น้องบ่ทันมีเพีย บ่มีเพียบ่มีบ่งข้อยปลูกบางบางเทื่อน่ะมันสิมีเพียมีบ่ง แต่อันนี้บ่ทันได้เห็นเลย ก็แมงอันนั้นน่ะพี่น้องแมงอันเหลืองๆนะส่วนหลายนะ ข้อยปลูกแล้วมันสิมามากัดใบนะ แมงอีหยังอันทางบ้านข้อยเอิ้นสิว่าแมงอัน แมงเต่าทองนะพี่น้องหลายหลายเลยแต่เก่า แต่ว่าอันนี้บ่เห็นพี่น้องบ่ทันได้เห็นแล้วข้อยก็เลย บ่ทันได้ฉีดยาปกติอันซ้ำนี่ข้อยฉีดแล้วได้นี่เพราะว่าแมงอันนั้นมันมาเจาะ มากัดนี่ กัดใบ อันนี้บ่เห็นช่วงนี้บ่เห็นก็เลยบ่เผาฉีดก็ได้เนาะพี่น้องเพราะว่าเพียก็บ่มีปลูกหมากแตงนี่ก็สิมีอัน จุดดีของมันก็คืออัน บ่มักเกิดเพียเด้อพี่น้องบ่มักเกิดเพียถ้าอันเป็นอัน เป็นหมักถั่วสินะ โอ้ยเพียมันหลายเด้อพี่น้อง เพียมันสิเกิดหลาย บัดนี้อันการกางแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง กางข้างแล้วเลย ถ้ามันใหญ่กว่านี้มันก็สิยากแน่เด้อพี่น้องถ้าเวลากางข้างนี่มันสิมานี่ มาติดใบนี่ อันนี้คือข่อยกางเมื่อวานนี่มันบ่ทันใหญ่ปานนี้ ถ้ามันใหญ่แล้วมันก็สิมา ของใบอันนี้มันก็สิขาดไปนำนะพี่น้อง เวลาเราดึงนะ อันนี้คือต้นน้อยๆมันเนี่ยช่วงอันถ้าปลูกแล้วมันบ่ออกนะพี่น้อง มันบ่ออกแล้วก็สิเอามาเอามาลำใส่ แล้วมันก็สิมีอันต้นน้อยต้นใหญ่ อ่างข่อยนี่ก็มันน้อยโพดพี่น้องข่อยเอากับพุยเฮ็ดสองพุย สองพุยปกติอันถ้าอันเฮาได้อ่างใหญ่ๆเนี่ย เฮาดูดขึ้นเทื่อเดียวแล้วก็ปล่อยใส่ก็คือมัน ก็ทั่วเลยแหละพี่น้องอันนี้มันน้อยโพด ก็ต้องได้ดูดขึ้นสองเทื่อสามเทื่อพุ่นเด้นี่ เพราะว่ามันเป็นอันเป็นถังน้อยนะพี่น้องน้ำมันสิบ่อยากอัน ซุ่มแห้งนะ ถ้าเฮาบ่ดูดขึ้นหลายเทื่อ เบื้องล่างข่อยมันสิล่มมาเลยมันขุดอันเลิกบ่ได้เด้อพี่น้อง ขุดเลิกบ่ได้เพราะว่ามันมีหินนะอยู่ มีหิน ขุดได้ตื้นๆหนึ่ง แต่ว่ามักแตงมันบ่อยากงามนะพี่น้อง ถ้าว่ามันนั่นบ่มีหินนี่ มันสิงามดีได้พี่น้องเอ้ยปลูกมักแตง อันนี้หินมันอยู่ตื้นแล้วก็ โอ้มันสิงามส่ำใดแหละพี่น้องเอ้ยมาลุ้นมาชมนำกันเบิ่งเด้อพี่น้องข่อยปลูกแถวนี้ข่อยสิได้หลายเติบบ่ นี่มันก็ออกสม่ำเสมอ สิได้ทุนบ่พี่น้องหรือว่าสิลุบทุนทุนมันก็บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ก็สิประมาณ เท่าใด สองพัน ปลายแล้วพี่น้อง สองพัน ปลายแล้วเพราะว่าเราซื้อปุ๋ยกระสอบหนึ่งก็ พัน พันสองร้อย พันสองร้อยกว่าบาทแล้วพี่น้อง ในมันก็สิมี แปดร้อยเออเจ็ดร้อยในมันเจ็ดร้อย เมื่อเท่านั้นแหละพี่น้องทุนมันกับน้ำมันเล็กหน่อยแหละ ก็สิอยู่ในหม่อง สองพัน ฮอดแล้วบ่ สองพัน พี่น้องบ่ทันฮอดดอกทุนมัน บาดนี้มันก็สิง่ายเลยพี่น้องหลังจากเฮาอัน เฮ็ดข้างแล้วเฮากางข้างแล้วนี่ บ่ได้ยากเลยบาดนี้ฮะ รอท่าแต่มันขึ้นนี่แหละพี่น้องเอ้ยรอท่าแต่มันขึ้น มันก็อยากสูงโพดแล้วอันนี้ อีก สองสาม มื้อมันก็สิโป่งมือขึ้นมาจับนี่แหละพี่น้อง โป่งมือขึ้นมาจับมันก็ขึ้นเลยเลยถ้าบ่มีลม ถ้ามีลมพายุมาเนี่ยโอ้ยลำบากอีกเด้อพี่น้อง มันก็บ่อยากขึ้นเด้นี่ ปลูกหมักแตงนี่ต้องอันถ้ามีฝุ่นหลายมันก็งามเด้อพี่น้องถ้ามีฝุ่นหลาย เราก็ต้องมีฝุ่นมีฝุ่นคอกใส่น้ำนะ แล้วก็มีปุ๋ยใส่พร้อมถ้าใส่แต่ปุ๋ยอย่างเดียวมันก็บ่งามเด้เราต้องมีฝุ่นใส่น้ำมันถึงสิงามนะพี่น้อง มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องค่อยสิได้ขายอยู่บ่งวดนี้หรือว่ามันสิเป็นจังได มันสิงามอยู่บ่พี่น้องหมากมันสิบ่ดกปานใดเด้อพี่น้องเพราะว่ามันเป็นช่วงอัน หน้าร้อนช่วงนี้ถ้าเป็นอันช่วงหน้าหนาวฮะมันลมนะ หมากมันสิดกเด้อพี่น้องหมากแตงตามข้อยเคยปลูก ที่ผ่านมา สองทิศก็ถือว่าซ้ำนี้พี่น้อง ถ้ามันงามมันก็สิกว่านี้อยู่พี่น้องสองทิศถ้ามันนานช่วงนั้นมันก็สิล่มแน่มันก็ มักแตงมันก็สินานเกิดนะพี่น้อง ถ้าเป็นอากาศร้อนมันก็สิเกิดไวนะพี่น้องเด้พี่น้องข้อยเห็นตัวหนึ่งแล้วแม่งอันนี้ บินวิ่งๆเนี่ยไปไหนแหละ บินมาเมื่อกี้นี่ไปแล้วบ้านข่อยสิเอิ้นว่าแมงอันนั้น แมงอีหยังก็แมงอันเต่าทองนะพี่น้องแมงเต่าทองมันมักมากินคือหยังนี่กินใบอันนี้ กินใบมะแตงเนี่ยนะพี่น้อง เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมพี่น้องขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขสุขดีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันสุขุสุคนพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ